สังเกตลมนะคะ ลมแรงมากเราจะเล่นน้ำไหวเหรอ
ขนาดยังไม่ลงน้ำนะตัวจะแข็งอยู่แล้ว
โอ้กีวีทรเดอร์ส โอ้โห ชุด แอร์ซื้ออะไรอ่ะ แอร์ซื้ออะไรอะ อุ้ยน่ารักจังเลย มันไอ้นี่ด้วยนะ นิ่มๆด้วยนะข้างล่างอะ ฮะ อะไรนะ โอ้17อุ้ยกระเป๋าน่ารักว่ะ
แต่เอาว่ามันแพงมาก
Aquatica เออ
อยากได้เสื้อกล้าม
อุ้ยใส่บิกินี่นะ
ฮะ
ใส่บิกินี่กันไหม
ใคร พี่ใส่เดียวหรือเปล่า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ใส่เหรอไอ้กลัว
กลัวหลุด
ใส่เดี่ยวก็ได้
ใช่ หาเสื้อกล้ามแพงใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่อ่ะ
18
18 600
ไม่เห็นเป็นไรเลยคนอื่นแบบ
แล้วแอร์เอามาเปล่า เอามาเปล่า
เอาอะไรอ่ะ
ชุดว่ายน้ำ
แอลใช่แล้วแต่แอลจะหาเสื้อใส่กูเฉย
อ๋อ
เอ้า
เฮ้ยอยากกินเหมือนกัน
ร้านนี้เหรอ จะกินข้าวเลยเหรอครับ จะไปไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
เพราะว่ามันไม่ต้องจองที่ไง
ถ่ายหน่อย เฮ้สวัสดีครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องจองที่อ่ะ
ไม่จะกินเลยเหรอ
โอ้ยทะเล
มันเปลืองมือมันเปลืองมือข้าวนะ
เปลืองมื้อตังเปลืองตัง
แล้วใครกิน
ไม่มันเปลืองมือเข้าใจเปล่าว่าจะกินอีกวันเริ่มทำงานบ่าย 3ไง แล้วมากินบ่าย
อ๋อ
2ดีกว่าเดี๋ยวมันเปลือง
โอ้โห
มันจะหิวอีก
เราซื้อไม่ได้อ่ะ
อยากกินไอติมเม็ดน่ะไหนอะตรงไหนขาย ไอติมเม็ดอะตรงไหนขายอะ หรอ
ไม่ควรต้องไปตรงนู้นอ่ะแต่ว่าตรงนู้น
ไม่เป็นไร จะกินตรงไหนกันเนี่ย ตรงนี้หรอ
มันต้องนั่งใกล้ๆตรงเนี้ยเพราะมันใกล้ประตู ไม่เปิดแล้ว
จริงดิ ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้วยเล็กสี่
บัตรลดได้ปะ
ได้ถ้วยเล็ก 4.25แต่ถ้าลดแล้วแอมไม่รู้เหลือเท่าไหร่
ไม่เพื่อน เพื่อนนั่งตัวนี้อะ
นั่น
4.25
ถ้าถ้วยเล็กนะถ้าถ้วยใหญ่6.38จำได้ราคา
6.38 4.25กินปะ
กิน
ไปสองคน
ใส่
ร้านไหน
กางเกงว่ายน้ำมายังอ่ะ
อ่ะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เจน
ต้องไปซื้อ
ถ้วยใหญ่ใหญ่แค่ไหนใหญ่เยอะปะ
ไปดูของเขาดู
เดี๋ยวไปซื้อกางเกง
บอก แอลมาได้ 25 ดอลเองไม่
ไม่อะไรอ่ะพี่
พอป่ะ
พี่ก็เอามา 20เอง
แอลจะรูดอ่ะ เนี่ยหรือไม่ว่าเปิดตรงเนี้ย
บัตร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 
ที่นี่เขาก็รู้หมดอ่ะไม่กี่เหรียญก็
บัตรพนักงานเจนอยู่ใช่ปะ พี่เก็บแล้วไง
เออปั๊มหมดอ่ะ
กินไอติมกินไอติม เจนมีเงินเท่าไหร่เจนจ่ายก่อนได้ปะ แต่พี่ก็มีพี่จ่ายก่อนก็ได้ เขามีบิลใช่ปะ Shipping ดอก อุ้ย3.99ใหญ่5.99เว้ย
อยู่นี่รถสองรถเหรอ
ไหนใหญ่
อันนี้มีคุกกี้มี Today we have vanilla
อ๋อนั่นไงใหญ่
or
ใหญ่นั่นไง
ใช่ อันเนี้ย cookie and cream มา split แล้วก็ช็อกโกแลตมีสาม
เอา เอาใหญ่ไปเลยมะ
ก็ได้ใหญ่6.38กินด้วยกัน
ไม่ใช่มัน5.99
นมแท็ก
ก็บวกหมด
เอาเวอร์
แท็ก
เอาอะไรเอา cookie and cream หรือว่าอะไร
ใช้บัตรพนักงาน รถ
Yeah
ใช้บัตรพนักงานรถเอา
เอาไหนเอาไหนเอ้ยอันนี้อะไรรสอะไรสีชมพูขาวอะ
But today is my day off.
Banana split
Today's your day off, yeah.
Yes, but it's very cold.
เอาอะไร
แล้วแต่อะไรอร่อย
Yep.
อะไรอร่อย
Cookie and cream.
โอเค last size
Cookie and
cookie and cream
Cookies and cream?
yes large large
Yeah. 6.38นะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะน่าจะเหลือ 5.75
เตรียมตังค์ เตรียมบัตรไว้หน่อย
นี่คือไอติมมาใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันเป็นไอติมเม็ดไอติมเม็ด
อร่อย อร่อย อร่อย
แบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่ง
ทำเหมือนก็มี
ขอเยอะๆหน่อย
กูไม่ซื้อ
<laughs> ขอเยอะๆหน่อย
หนึ่งขอเยอะ
อะไร
ว้าว that's good <laughs>
Smoothie right there.
โอเค yeah นี่นะคะ มันเป็นไอติมเม็ด เฮ้ย เย็นขนาดนี้กูยังกินไอติมกันนะคะ <laughs> แน่นอนจริงๆ เท่าไหร่นะ4.4 เข้ามาก่อนกันไหมก่อนจะไปเล่นน้ำนะคะ
ก็เรากินที่ Universal แล้ว Universal คนเนี้ย5 ดอลเอง นี่เท่าไหร่
สี่จุดเท่าไหร่ไม่รู้
อร่อย อร่อย